คอมไอ้เหี้ย
Oh, Elsa,
ไหน
ลาด บอสไอ้เหี้ยเซคอม
why do you come here?
เยส
โปเกมอนในตำนาน
Where is Anna?
ไหนไหนถ่ายด้วย
How about her?
เอ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
โอ้โห
อู้
She will be frozen because of your
อุ้ยเหี้ยไม่ใช่เซคอมธรรมดาได้
มึงเอาดิ
power.
คิวเล่น
You should die, Elsa.
มึงไม่เอาอ่ะ
มึงจะถ่ายทำเหี้ยอะไร
Die!
กูไม่ได้ลงคลิปหลายอาทิตย์ละ
battle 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 royale
Actually, Anna hasn't died yet.
วันนี้เรา จะมา battle กับบอสนะฮะ
She climbed out of the window and saw Eve.
จะมาดูนะฮะว่าว่าระหว่างโปเกมอนกากๆของเรากับบอสไหนจะโหดกว่ากัน
Eve, could you help me? Hans will kill Elsa.
นี่คือทีมที่เราจะลงนะ
Okay, I will
มึงจะเอาตัว
ฮะวันนี้
help you.
ไหนลงไป
นี่
You should die, Elsa. Die!
พี่เขาพูดอะไรวะ
Stop!
พี่เขาพูดอะไรวะ
Elsa's tears dropped into Anna and made her
ฮะ
มึงไปโหลดโปเกมอนมา เพื่อเล่นด้วยกัน
recover until everything became
แล้วกูจะพาตีบอสเดี๋ยว
กูไม่โหลด
fine.
กูออกก่อน
Oh,
บอกก่อน
กูไม่โหลด
Elsa, I love you. I love you too, my sister.
กูจะยังไม่ตี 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 เพราะมันโหดเกิน มันโหดเกิน กูตีไม่ได้
พี่กระจูหายแล้วเหรอ
Look, everything is okay now.
เพื่อจูหายรอรอรอใหม่ได้รอใหม่ได้เดี๋ยวค่อยเติมก็ได้
The moral lesson from this story
ทำอะไรครับอาโชก๋วยเตี๋ยว
เอาเน็ตไป
is to not forget that the
เจริญ
เจริญในยาเน็ต
greatest blessing we get is the love of our family.
เน็ตเจริญ
พ่อคนแม่มึง
So never think that
อ้าวตบมือด้วยตบมือ ตบมือ ตบมือ
Thank you very much
ตบมือ
ทางนู้นทางนู้นอ่า
ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการแสดงที่ทุกคนรอคอยค่ะ
เย
Cover dance ค่ะ
้
ต่อไปจะเป็น cover dance นะคะสำหรับน้องๆที่เข้าห้องน้ำหรือว่าใครที่ลุกออกจากที่ให้รีบมาโดยด่วนนะคะ
เย้
เพราะว่า
ที่ไปเข้าห้องน้ำไหมกูจะแกล้ง
เราจะมีโชว์พิเศษสำหรับวันนี้ค่ะ
แล้วกูจะไปนั่งข้างๆแฟนกู ไปไหม
มึงก็ไปดี กูไม่ไป
มึงกูกูไม่กู
Now is the time that you must be waiting for is cover dance.
อะไรอ่ะ
Please welcome the winner from local level, Brad Teacher.
อ้าว เออโอ้
เออเดี๋ยว
โอ้แบบโอ้ เต้นดีมาก เต้นดีมากฮะอ้าวผิดอันเหรอ?